เชียนเล่นเซียวเริ่มดูดซับพลังจากเปลวเพลิงสุริยันโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมาถังซานก็ไม่รอช้าเริ่มดูดซับพลังแห่งท้องทะเลอยู่สูงไปในอากาศ10 กิโลเมตรความสูงระดับนี้น่าจะมีอิทธิพลต่อถังซานอยู่บ้างเล็กน้อยแต่เนื่องจากการดำรงอยู่ของ8ปีกเทพสมุทรการดูดซับพลังแห่งท้องทะเลจึงง่ายลงไปมากในความจริง8ปีกเทพสมุทรนั้นไม่ควรปรากฏขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของชุดเกราะเทพสมุทรแต่การปรากฏขึ้นของมันทำให้ความสามารถอื่นๆของชุดเกราะเทพสมุทรเพิ่มขึ้นอยู่ไม่น้อยท่าทางของถังซานก็ดูจริงจังขึ้นเขามองไปที่เชียนเล่นเสี่ยวโดยไม่ได้พูดอะไรเขาดูออกว่าเชียนเล่นเสี่ยวกำลังจะสู้ตายชุดเกราะทูตสวรรค์ของเชียนเล่นเสี่ยวไม่ได้เป็นสีทองอีกต่อไปแล้วมันกลายเป็นสีแดงเพลิงอย่างสมบูรณ์แม้แต่ลวดลายบนนั้นก็มองเห็นไม่ชัดเจนเห็นได้ว่าเธอดูดซับเปลวเพลิงสุริยันไปมากแค่ไหนเทพสององค์เผชิญหน้ากันกลางอากาศสงครามบนผืนดินก็เริ่มขึ้นแล้วเช่นกันเมื่อถังซานและเชียนเล่นเสี่ยวอยู่กลางอากาศเป็นธรรมดาที่ทหารทั้งสองฝ่ายจะสูญเสียเขตแดนเทพที่ปกคลุมพวกเขาอยู่เสี่ยวเปิงในฐานะผู้บัญชาการกองทัพอาจกล่าวได้ว่าเป็นบุคคลที่ตื่นเต้นที่สุดท่ามกลางทหารกล้านับล้านของเทียนโตเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าคำโกหกสีขาวของเขาจะกลายเป็นจริงในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้แน่นอนเขามองออกว่าถังซานได้เปรียบเชียนเล่นเสี่ยวยิ่งไปกว่านั้นการกลับมาของถังซานยังนำมาซึ่งคนอื่นๆในหกประหลาดที่ยกระดับขึ้นสู่ราชทินานามพรหมยุทธ์แล้วเดิมทีการต่อสู้ที่เขาวางแผนไว้แต่แรกว่าจะใช้ทุกสิ่งเป็นเดิมพันจู่ๆมันก็กลายเป็นโอกาสดีในการกำราบศัตรูให้สิ้นซากโอกาสแบบนี้เสี่ยวเปิงจะยอมทิ้งไปได้อย่างไรเสี่ยวเปิงกล่าวขึ้นผู้ใต้บังคับบัญชาแห่งจักรวรรดิเทียนโตของหลันห้าวผู้ยิ่งใหญ่ของเราได้ฝึกฝนจนกลายเป็นเทพแล้วป้อมเจียหลิงอยู่ตรงหน้านี่เองพวกเราจะไม่ให้โอกาสใดๆกับศัตรูอีกเราจะใช้เลือดของศัตรูและทุกสิ่งทุกอย่างที่ป้อมเจียหลิงเพื่อเฉลิมฉลองให้กับท่านอ๋องหลันห้าวเทพผู้ปกปักจักรวรรดิเทียนโตกองกำลังทั้งหมดเดินหน้าโจมตีทหารกล้านับล้านเริ่มโจมตีอย่างแข็งขันตั้งแต่จอมพลเกอหลงไปจนถึงนายพลระดับต่ำสุดของกองทัพอารมณ์ของทุกคนในเวลานี้ตื่นเต้นเป็นอย่างมากรูปแบบขบวนทัพที่สมบูรณ์แบบค่อยๆแยกย้ายกันไปบนพื้นที่ราบแต่ละฝีเท้าก้าวออกไปยังป้อมเจียหลิงหกประหลาดสื่อไหลเคอร์อยู่ในแนวหน้าสุดใต้มู่ไป เป็นผู้นำคนอื่นๆอีก5คนตามมาอยู่ข้างกายเขาตอนนี้พวกเขาล้วนกินไส้กรอกเห็ดบินของอ้าวซือขาลงไปพวกเขากระพือปีกที่ดูลวงตาบนแผ่นหลังและยิ่งเข้าใกล้ป้อมเจียหลิงเข้าไปทุกทีสองพี่น้องถังห้าวถังเซี่ยวมองหน้ากันร่างทะยานขึ้นพร้อมกันขึ้นขึ้นลงลงไม่กี่ครั้งก็มาถึงแนวหน้าของกองทัพขอนห้าวเทียนสีดำสนิทปรากฏขึ้นในมือขวาของพวกเขาทั้งคู่ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับหกประหลาดสื่อไหลเคอร์จะหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายของทหารจำนวนมากในสนามรบได้อย่างไรไม่ต้องสงสัยเลยว่าการตัดสินแพ้ชนะระหว่างผู้แข็งแกร่งนั้นสำคัญที่สุดถังห้าวและถังเซี่ยวเข้าใจถึงจุดนี้อย่างลึกซึ้งด้านบนกำแพงป้อมเจียหลิงมีวิญญาจารย์ที่ทรงพลังคอยป้องกันอยู่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากต้องการทำลายการป้องกันโดยอาศัยเพียงกำลังทหารธรรมดานั้นไม่อาจทำได้วิญญาจารย์ที่สูงขึ้นมาในระดับหนึ่งสู้แบบ1 ต่อ 100ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกทั้งยังมีกำแพงป้อมเจียหลิงที่แข็งแกร่งดังนั้นกุญแจสำคัญของการรบนี้คือการปะทะกันระหว่างผู้แข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายมีเพียงสังหารวิญญาจารย์ผู้แข็งแกร่งของฝ่ายคู่ต่อสู้ภายใต้การนำของผู้แข็งแกร่งจึงจะทะลวงผ่านป้อมเจียหลิงได้อย่างรวดเร็วแน่นอนว่าไม่ได้มีเพียงถังห้าวและถังเซี่ยวสองพี่น้องที่เข้าใจจุดนี้พรหมยุทธพิษตูกูป๋อพรหมยุทธกระบี่เฉินชินพรหมยุทธกระดูกกูหลงเจ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัตินิ่งเฝิงจื้อและหอทั้งสี่แห่งสำนักถังก็ล้วนเข้าใจเป็นอย่างดีพวกเขาพุ่งทะยานออกมาแล้วรวมถึงหกประหลาดสื่อไหลเคอร์ผู้แข็งแกร่ง10 กว่าคนเรียงกันเป็นแถวเร่งความเร็วพร้อมกันเพื่อเร่งไปให้ถึงป้อมเจียหลิงด้านบนกำแพงป้อมเจียหลิงเมื่อเห็นกองทัพศัตรูที่ใกล้เข้ามาดวงตาของพรหมยุทธ์จระเข้ทองที่มีอายุกว่า100 ปีกลายเป็นสีแดงเขาตะโกนออกมาเสียงดังวิญญาจารย์ระดับต่ำกว่า80แยกย้ายกันออกไปคนที่เหลือมากับข้าทำลายล้างเด็กโง่เขลาเหล่านี้ป้อมเจียหลิงยิ่งใกล้เข้ามาทุกทีใต้มู่ไปตะโกนออกมาหกปุโรหิตพวกนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราหกประหลาดคนที่เหลือยกให้เป็นหน้าที่ของผู้อาวุโสทุกท่านแล้วตายแท้พยัคฆ์ขาวขนาดพูดใต้มู่ไปก็ส่งเสียงคำรามอย่างดุเดือดวงแหวนวิญญาณวงที่7บนร่างของเขาก็สว่างขึ้นทันใดนั้นทั้งร่างของเขาก็ขยายใหญ่และมีขนสีทองงอกออกมาในพริบตาใต้มู่ไป ก็กลายเป็นเสือยักษ์ลำตัวยาวกว่า10 เมตรขนทั้งหมดลุกชันเหมือนเข็มทองคำวงแหวนวิญญาณ9วงปะทุออกมาโดยเฉพาะวงแหวนวิญญาณสีแดงแสนปีวงสุดท้ายทำให้ผู้คนรู้สึกขนหัวลุกแววตาของใต้มู่ไปเต็มไปด้วยออร่าที่ดุร้ายขาหลังของเขาดันพื้นในพริบตาก็ทะยานข้ามคูเมืองกระโจนเข้าใส่กำแพงป้อมเจียหลิงเป็นคนแรกกายแท้พญาหงส์เพลิงเก้าหัวเสียงร้องก้องกังวานของพญาหงส์เพลิงดังขึ้นตามหลังใต้มู่ไปแสงสีแดงพ่างพาวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าร่างมหึมาขนาดเท่าใต้มู่ไปส่องแสงระยิบระยับในอากาศพญาหงส์เพลิงเก้าหัวปรากฏขึ้นกลางอากาศและส่งเสียงร้องอย่างต่อเนื่องพร้อมกันนั้นปีกขนาดยักษ์ก็นำมาซึ่งคลื่นความร้อนแผดเผานั่นคือกายแท้วิญญาณยุทธของพรหมยุทธหงส์เพลิงหมาหงจิ้นพญาหงส์เพลิงเก้าหัวกายแท้วิลาโลกันตามหลังใต้มู่ไปและหมาหงจิ้นที่พุ่งออกมาก่อนลำแสงสีดำที่ดูคลุมเครือตามหลังร่างของใต้มู่ไปออกมาเงียบๆร่างที่ดูลวงตานั้นมองเห็นได้ไม่ชัดเจนให้ความรู้สึกราวกับเป็นเงาของใต้มู่ไปผู้ที่ลงมือพร้อมกันกับเงานี้คืออ้าวซือคาคนนิ่งทักษะกายแท้พยัคฆ์ขาวอ้าวซือคากินไส้กรอกกระจกโคนลงไปชิ้นหนึ่งทั้งร่างสั่นสะท้านและกายร่างเหมือนกับใต้มู่ไปไม่มีผิดเพี้ยนแม้แต่ท่าทางก็ไม่ด้อยไปกว่ากันและตามร่างที่แท้จริงของพยัคฆ์ขาวกระโจนขึ้นไปบนกำแพงป้อมเจียหลิงพร้อมกันนั้นแสงสีชมพูระเบิดออกกายแท้กระต่ายกายาอ่อนร่างของเสียวอู่ขยายใหญ่ขึ้นข้างกายของเธอยังปรากฏเงาอวตารสีชมพูหกเงาที่ดูเหมือนเธอไม่มีผิดเพี้ยนเงาทั้งหกปกป้องอยู่รอบกายเสียวอู่ท่ามกลางเงากระพริบเงาทั้งเจ็ดก็กระโจนขึ้นไปบนกำแพงโดยพร้อมกันกายแท้วิญญาณยุทธของเสียวอู่นั้นแตกต่างไปจากถังซานใต้มู่ไปและคนอื่นๆตัวเธอนั้นเป็นสัตว์วิญญาณแสนปีที่บำเพ็ญตบะจนสำเร็จเมื่อทะลุขีดความสามารถจึงสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์เมื่อวิญญาณยุทธของเธอจะยังคงเป็นกระต่ายกายาอ่อนแต่ในขณะแสดงกายแท้วิญญาณยุทธร่างสัตว์ได้รับการขัดเกลาอย่างสมบูรณ์และกลายเป็นร่างมนุษย์เมื่อเธอใช้กายแท้วิญญาณยุทธจึงไม่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์วิญญาณได้และร่างโคลนทั้ง6ร่างนี้แต่ละร่างมีพลังถึง 70% ของร่างจริงพวกมันคอยปกป้องร่างของเสียวอู่เป็นหลักในเวลาเดียวกับห้าประหลาดคนอื่นๆกระโจนเข้าไปนั้นนิ่งหลงหลงกลับไม่ได้ข้ามคูเมืองไปแต่ยืนนิ่งอยู่ด้านข้างคูเมืองหอแก้วเก้าสมบัติที่เธอถืออยู่ในมือก็ขยายใหญ่ขึ้น ในพริบตาอึดใจเดียวมันก็กลายเป็นหอแก้วสูงตระหง่า13 เมตรและร่างของนิ่งหลงหลงก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยในหอแก้วนี้ขนาดของวงแหวนวิญญาณก็ขยายไปตามขนาดของหอแก้วเก้าสมบัติวงแหวนวิญญาณพร่างพราวทั้ง9วงแต่ละเส้นผ่าศูนย์กลางกลายเป็นหลายสิบเมตรนั่นช่างเป็นฉากที่น่าตื่นตาขนาดไหน โดยเฉพาะวงแหวนวิญญาณสีเลือดวงสุดท้ายที่ประกาศศักดาเหมือนกับวงแหวนวิญญาณแสนปีของวิญญาจารย์แห่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่ยืนอยู่บนกำแพงเมื่อเห็นหอแก้วเก้าสมบัติอันวิจิตรการตาแววตาของเจ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติเปล่งประกายแสงแผ่วพราวพึมพำอยู่ในใจในที่สุดก็ได้เวลาเกษียณแล้วในที่สุดหอแก้วเก้าสมบัติของหลงหลงก็สำเร็จขั้นสุดท้ายเก้าวงแหวนกายแท้หอแก้วเจ็ดสมบัตินิ่งเฟิงจื้อแกว่งร่างไปมาโดยไม่ลังเลหอแก้วอีกองค์หนึ่งปรากฏขึ้นแม้จะมีเพียง7ชั้นวงแหวนวิญญาณก็มีเพียง7วงประกายแสงสลัวกว่าเล็กน้อยแต่หอแก้ว2องค์ปรากฏขึ้นบนสนามรบพร้อมกันก็น่าตกใจอยู่ไม่น้อยใครๆก็รู้ว่าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติเป็นสายสนับสนุนอันดับหนึ่งในใต้ล่าแต่หอแก้วก็มีวงแหวนวิญญาณแค่2วงเป็นอย่างมากแต่ตอนนี้วิญญาณยุทธหอแก้วเจ็ดสมบัติขั้นสูงกับปรากฏหอแก้วเก้าสมบัติที่มี9ชั้นขึ้นมาอีกองค์หนึ่งนำความตกตะลึงมาสู่วิญญาจารย์ระดับสูงของจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่ยืนอยู่บนกำแพงเมืองและหอแก้วเก้าสมบัติไม่เพียงแต่เป็นทักษะวิญญาณที่7กายแท้วิญญาณยุทธของนิ่งหลงหลงในขณะเดียวกันก็ยังเป็นทักษะวิญญาณที่8ของเธอแสงเทพเก้าสมบัติทักษะล่างการป้องกันเช่นนี้เว้นแต่จะแข็งแกร่งแบบถังซานหรือเชียนเลื่อนเสี่ยวไม่เช่นนั้นใครก็อย่าคิดว่าจะทำลายมันได้ในฐานะที่นิ่งหลงหลงเป็นวิญญาจารย์สายสนับสนุนมีทักษะการป้องกันที่แข็งแกร่งเช่นนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นเป็นประโยชน์อย่างมากในสนามรบแสงสีลุ้งกว่า30สายพุ่งออกจากหอแก้วเก้าสมบัติของนิ่งหลงหลงวงแหวนวิญญาณ6วงแรกบนหอแก้วเก้าสมบัติสว่างขึ้นพร้อมกันลำแสง30สายทุกๆสายสาดส่องลงมาบนร่างของแต่ละคนมันเพิ่มพูนพลังอย่างสมบูรณ์แบบให้กับ5ประหลาดสื่อไหลเคอร์ที่อยู่บนกำแพงป้อมเจียหลิง ในความเป็นจริงที่ว่าหลังจากผ่านระดับ 90 การเพิ่มพูนทักษะแต่ละด้านของนิ่งหลงหลงนั้นไปถึง 100% แล้ว หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าผู้ที่ถูกแสงทั้ง 6 สายของเธอสาดส่องลงไป ความแข็งแกร่ง ความว่องไว พลังวิญญาณ พลังป้องกัน พลังโจมตี คุณสมบัติทั้ง 6 ด้านของ 5 ประหลาดสื่อไลเคอร์ล้วนเพิ่มพูนขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ภายใต้ลำแสง 6 สายที่สาดส่องลงมา ความสามารถโดยรวมของ 5 ประหลาดสื่อไลเคอร์ในตอนนี้ได้ทะลุระดับ 95 ไปแล้ว ร่างของทุกคนเปล่งประกายแสงเจิดจ้าอย่างไม่มีที่เปรียบออกมาเป็นครั้งที่สองใต้มู่ไป ที่กระโจนออกมาเป็นคนแรกยังคงอยู่ด้านหน้าสุดในทันทีที่ลำแสงสนับสนุน6สายของนิ่งหลงหลงส่องลงบนร่างของใต้มู่ไปใต้มู่ไปได้แสดงพลังการโจมตีของวิญญาจารย์สายโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา7ประหลาดสื่อไลเคอร์ออกมาแสงสีแดงที่เต็มไปด้วยออร่าที่ดุเดือดก็ปะทุออกจากขาขวาของเขาในทันทีในพริบตามันก็แผ่ไปทั่วร่างกายสุดท้ายมันก็ควบแน่นบนดวงตาที่ดุร้ายคู่นั้นลมปราณของใต้มู่ไปเดือดพล่านขึ้นมาในพริบตาร่างยาวกว่า10 เมตรของเขาภายใต้แสงสีรุ้ง6สายและแสงสีแดงที่สาดส่องมานั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งความยาวไม่ได้เพิ่มไปกว่าเดิมแต่กล้ามเนื้อทั้งหมดก็ปูดโปนในขณะนั้นออร่าอันน่าสะพรึงกลัวกดดันวิญญาจารย์ระดับต่ำกว่า 90 ที่อยู่บนกำแพงเมืองจนหายใจไม่ออกแม้แต่ทักษะวิญญาณที่ปล่อยออกมาเพื่อต่อต้านก็ยังอ่อนลงกว่า 30% แสงสีแดงนั่นคือทักษะพายุหมุนขาขวาข้างของใต้มู่ไปกระหายเลือดประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดใต้มู่ไป รู้ดีว่านี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดมีเพียงการบุกยึดกำแพงเมืองจึงจะเผชิญหน้ากับวิญญาจารย์ผู้ทรงพลังของจักรวรรดิวิญญาณยุทธได้และในระหว่างบุกขึ้นไปยังกำแพงเมืองการโจมตีจึงจะรุนแรงที่สุดดังนั้นในตอนที่พวกเขาเริ่มการจู่โจมพวกเขาทุกคนล้วนกินแมลงวันทองซึ่งเป็นทักษะวิญญาณที่7ของอ้าวซือคาไม่เว้นแม้แต่นิ่งหลงหลงความสามารถของใต้มู่ไป เมื่อได้รับการสนับสนุนจากแมลงวันทองเมื่อเขาแสดงกายแท้วิญญาณยุทธออกมาพุ่งไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวในพริบตาไม่ด้อยไปกว่าพรหมยุทธ์จระเข้ทองผู้แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่บนกำแพงเมืองร่างของคนอื่นๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงภายใต้การสนับสนุนเงาเลือนลางที่ตามหลังใต้มู่ไปมานั้น คือพรหมยุทธ์โลกันจูจูชิงเงาของเธอดูเลือนลางยิ่งไปกว่าเดิมราวกับหมอกดำที่ลอยอยู่รอบๆใต้มู่ไป ร่างของอ้าวซือคาขยายใหญ่ขึ้นและรับบทเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีชั่วคราวพยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแรงพยัคฆ์ขาวปีศาจจำแรงเกาะพยัคฆ์ขาวกายแท้วิญญาณยุทธทุกสิ่งที่อยู่ในหัวถูกใช้ออกมาหมดแม้เขาจะเป็นเพียงพรหมยุทธ์พยัคฆ์ขาวจำลองแต่มีนิ่งหลงหลงคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังความสามารถที่อ้าวซือขาแสดงออกมาเทียบได้กับราชทินานามพรหมยุทธ์สายโจมตีระดับ 95 พญาหงส์ฝนดาวตกหมาหงจิ้นที่อยู่กลางอากาศได้ทำให้กำแพงเมืองกลายเป็นสีแดงเพลิงเพียงแค่เขาใช้ทักษะวิญญาณที่ 5 ก็แสดงผลออกมาเช่นนี้ลูกไฟยักษ์จำนวนนับไม่ถ้วนผุดขึ้นพุ่งเข้าไปปะทะกำแพงป้อมเจียหลิงโดยตรงแน่นอนว่าหมาหงจิ้นไม่ได้หวังว่าทักษะวิญญาณนี้ของเขาจะสามารถตัดสินชี้ขาดได้เพียงแค่ก่อกวนฝ่ายตรงข้ามให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆของเขาขึ้นสู่กำแพงเมืองที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจมากที่สุดคือเสียวอู่ร่างคนที่เธอสร้างขึ้น6ร่างก่อนหน้านี้ตอนนี้กลายเป็น9ร่างเห็นได้ชัดว่านี่เป็นผลที่เกิดจากแมลงวันทองในขณะเดียวกันหลังจากที่ร่างของเสียวอู่ได้รับพลังสนับสนุนจากนิ่งหลงหลงร่างทั้ง9นี้เปลี่ยนจากสีแดงเพลิงเป็นสีแดงเข้มภายใต้สถานการณ์จากการเพิ่มพูนทักษะ2เท่านี้ความแข็งแกร่งของร่างคนแต่ละร่างในเวลานี้ไม่ด้อยไปกว่าเสียวอู่ในตอนที่ไม่ได้เพิ่มพูนทักษะเลยร่างเหล่านั้นคอยคุ้มกันเสียวอู่กระโจนขึ้นสู่กำแพงเมืองแน่นอนว่าฝ่ายจักรวรรดิวิญญาณยุทธก็ไม่ได้นิ่งเฉยเช่นกันว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยให้ศัตรูขึ้นมาบนกำแพงเมืองได้ง่ายๆอย่างแน่นอนปุโรหิตทั้ง6คนนำโดยพรหมยุทธ์จระเข้ทองรวมถึงราชทินานามพรหมยุทธ์อีก8คนที่ย้ายจากที่อื่นมายังป้อมเจียหลิงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาผู้แข็งแกร่ง14คนบวกกับวิญญาณพรหมยุทธ์ระดับ80ขึ้นไปกว่า100คนคอยสนับสนุนโจมตีใต้มู่ไปและคนอื่นๆอย่างบ้าคลั่งจุดมุ่งหมายมีเพียงสิ่งเดียวนั่นคือจะปล่อยให้พวกเขาขึ้นมาบนกำแพงป้อมเจียหลิงไม่ได้เด็ดขาดเสียงระเบิดดังกึกก้องพญาหงส์ฝนดาวตกเป็นการโจมตีระลอกแรกในตอนที่หมาหงจิ้นทะยานขึ้นกลางอากาศได้ดึงดูดความสนใจ ของผู้แข็งแกร่งทั้งหลายของจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่อยู่ด้านบนกำแพงแล้วท่ามกลางผู้แข็งแกร่ง 14 คนราชธินานามพรหมยุทธ์ที่มีคุณลักษณะทางน้ำผู้หนึ่งรีบปลดปล่อยทักษะป้องกันเป็นวงกว้างทันทีม่านแสงสีฟ้าขนาดมหึมาแผ่ปกคลุมด้านบนกำแพงเพื่อต้านทานการโจมตีของหม่าหงจิ้นราชธินานามพรหมยุทธ์ผู้นี้ถือได้ว่าเป็นผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งในบรรดาปุโรหิตทั้งหลายมีพลังวิญญาณระดับ 94 เขายังมีการบำเพ็ญสูงกว่าหม่าหงจิ้นเล็กน้อยทักษะการป้องกันนี้เป็นทักษะวิญญาณที่ 8 ของเขาจากมุมมองของผู้แข็งแกร่งทั้งหลายของจักรวรรดิวิญญาณยุทธนั่นเพียงพอแล้วที่จะต้านทานทักษะวิญญาณที่ 5 ของหม่าหงจิ้นแต่ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าผู้ที่ประเมินความสามารถของเจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์ล้วนต้องเสียใจครั้งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นเสียงฝนดาวตกดังสนั่นและยังนำมาซึ่งการบาดเจ็บอย่างรุนแรงในตอนที่พญาหงส์ฝนดาวตกปะทะเข้ากับม่านแสงสีฟ้าสีหน้าของราชธินานามพรหมยุทธ์ผู้นั้นก็เปลี่ยนไปทันทีไม่ได้การแล้วระวังบนท้องฟ้าพญาหงส์ฝนดาวตกเพียงลูกเดียวปะทะเข้ากับม่านแสงสีฟ้าเกิดเป็นวงแสงกระเพื่อมออกมาอย่างรุนแรงรอยแตกร้าวก็ปรากฏขึ้นเงียบๆคำเตือนของเขาเร็วมากอยู่แล้วแต่ที่น่าเสียดายก็คือตอนนี้สายตาของผู้แข็งแกร่งของจักรวรรดิวิญญาณยุทธแต่ละคนล้วนมุ่งความสนใจไปที่ใต้มู่ไปและคนอื่นๆที่กำลังโจมตีกำแพงเมืองพวกเขาไม่คาดคิดว่าทักษะวิญญาณที่ 8 นั้นจะต้านทานทักษะวิญญาณที่ 5 ไม่อยู่ดังนั้นการโจมตีของพวกเขาจึงล้วนมุ่งไปยังด้านล่างกำแพงแม้ว่าจะโจมตีโต้กลับไปทางด้านบนก็ไม่ทันการแล้วเสียงคำรามดังสนั่นดุจฟ้าร้องดังขึ้นบนกำแพงป้อมเจียหลิงราชธินานามพรหมยุทธ์ระดับ 94 ที่มีคุณลักษณะทางน้ำผู้นั้นหน้าซีดผาดในทันทีเขารีบปลดปล่อยกายแท้วิญญาณยุทธทันทีกายร่างเป็นเต่าทะเลยักษ์ตัวหนึ่งส่งพลังวิญญาณของเขาเข้าสู่ม่านแสงสีฟ้านั้นอย่างไม่หยุดหย่อนน่าเสียดายที่เขาประเมินหมาหงจิ้นต่ำเกินไปถ้ามองด้วยคุณลักษณะน้ำไฟนั้นยับยั้งซึ่งกันและกันใครแข็งแกร่งกว่าผู้นั้นย่อมเป็นฝ่ายได้เปรียบ3วินาทีระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่3วินาทีม่านแสงสีฟ้ากลางอากาศก็แตกเป็นเสี่ยงๆกลายเป็นจุดแสงสีฟ้านับไม่ถ้วนกระจัดกระจายออกไปและพญาหงส์ฝนดาวตกที่เขาต้านทานไว้ได้เพียงแค่1ใน3พญาหงส์ฝนดาวตกที่เหลืออีกจำนวนมากพุ่งลงไปยังฝูงชนเหล่านั้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวเชียนเล่นเสี่ยวไม่อยู่ดังนั้นเขาต้องควบคุมสถานการณ์ให้ได้ในตอนที่คนอื่นๆลงมือเดิมทีพรหมยุทธ์จระเข้ทองเตรียมที่จะลงมือเป็นคนสุดท้ายแต่ตอนนี้ตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตเขารีบแสดงความแข็งแกร่งในฐานะปุโรหิตอันดับสองแห่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธโดยทันทีเมื่อเห็นพญาหงส์ฝนดาวตกโปรยปลายลงมาทันใดนั้นเขาก็กระโจนขึ้นไปในอากาศร่างกายผิวไหวและแสดงกายแท้วิญญาณยุทธออกมากายร่างเป็นจระเข้ยักษ์สีทองในเวลาเดียวกันไม่มีใครสังเกตเห็นว่าวงแหวนวิญญาณใดบนร่างของเขาสว่างขึ้นเกล็ดสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนส่องประกายแวววาวพุ่งออกจากร่างของเขาไปยังพญาหงส์ฝนดาวตกกลางอากาศราวกับเสียงฟ้าร้องคืดคาดเสียงระเบิดกลางอากาศอย่างรุนแรงอุกาบาตเพลิงจำนวนนับไม่ถ้วนแตกออกเป็นเสี่ยงน่าตื่นตามากพรหมยุทธ์พญาหงส์ฝนดาวตกส่วนใหญ่ถูกพรหมยุทธ์จระเข้ทองต้านทานไม่ได้มีเพียงส่วนน้อยที่ตกลงในกลุ่มวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธวิญญาณพรหมยุทธ์ระดับ80กว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ยังไม่อาจส่งผลกระทบต่อพลังการโจมตีของพวกเขากลางอากาศสายตาของพญาหงส์เพลิงเก้าหัวที่หมาหงจิ้นแสดงออกมาเต็มไปด้วยไอสังหารอันเยือกเย็นสายตาของเขาล็อกเป้าไปที่ล่างของพรหมยุทธ์จระเข้ทองหัวทั้งเก้าตั้งชันขึ้นพร้อมกันส่งเสียงร้องก้องกังวานสถานไปทั่วฟ้าทั้งล่างของพญาหงส์เพลิงลุกโชติช่วงพุ่งตรงไปยังพรหมยุทธ์จระเข้ทองไอเด็กผีเจ้าวอนตายตอนนี้พรหมยุทธ์จระเข้ทองยิ่งตกใจมากไปอีกเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงแรงกดดันอันทรงพลังที่พุ่งเข้ามาเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวิญญาจารย์บินได้ที่ระดับไม่ถึง 95 จะทำให้เขารู้สึกถึงแรงกดดันขนาดนี้ทำให้เขาเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเผชิญหน้าอย่างจริงจังจระเข้ยักษ์เงยหน้ามองขึ้นไปยังหมาหงจิ้นที่กำลังพุ่งลงมาขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในคลิปนี้โปรดเขียนลงในช่องความคิดเห็นและลาก่อนเจอกัน EP หน้าครับไม่ต้องระลึกถึง Tang Gui